แดดรำไรยามสาย ทอดลำลงมาที่ชานเรือนไม้ของอีลำยอง หญิงงามข้ามมิติแห่งหมู่บ้านทุ่งทุยลาย ที่กำลังนั่งขัดสมาธิส่องกระจกทองเหลืองบานเก่า พลางฮัมเพลงอย่างรื่นรมในหัวใจ หล่อนจ้องมองเงาในกระจกที่สะท้อนภาพผู้หญิงผมหยิกหยอย ขอดเป็นปมจนเหมือนรังนกกระจอก หน้าตาตกกระเป็นจ้ำเหมือนโดนของ แต่เจ้าตัวกลับยกมือลูบไล้แก้มสักๆ พลางรำพึงออกมาว่า โอ้ย ทำไมกูถึงได้สวยปานนางฟ้ามาจุติขนาดนี้นะ อีลำยองเอ้ย มึงสวยจนขี้เกียจจะชมตัวเองแล้วว่ะ หล่อนหยิบฉาดสีแดงสดขึ้นมาทาปาก ป้ายยวนไปมาจนแดงเถือกไปถึงคาง ก่อนจะหยิบดอกชบาแดงยักษ์สองดอกมาทัดหูซ้ายขวาจนดูเหมือนหัวโตขึ้นอีกเท่าตัว ไอ้ด้วนเพื่อนเล่นสมัยเด็กที่เดินผ่านมาเห็นถึงกับทำขันน้ำหลุดมือ เฮ้ย ลำยอง มึงจะไปเล่นลิเกลงไหนวะนั่น หรือว่ามึงโดนต่อต่อยหน้ามา ทำไมมันบวมๆแดงๆแบบนั้นล่ะ ลำยองปลายตาที่ปัดมัสคาร่าด้วยเขม่าก้นหม้อจนดำปึ๊ด มองไอ้ด้วนด้วยความสมเพช มึงมันตาถึงแต่บุญไม่ถึงว่ะไอ้ด้วน เขาเรียกว่าความงามระดับนางในวรรณคดี ที่มึงเห็นหน้านพแกลวของกูมันเด่นขนาดนี้ ก็เพราะรัศมีผิวพรรณกูมันเปล่งประกายออกมาตั้งหาก มึงไปไกลๆเลยไป เดี๋ยวเสน่ห์กูจะทำมึงตาบอด หล่อนสะบัดบั้นท้ายเดินนวยนาดลงจากเรือน มุ่งหน้าสู่ตลาดหมู่บ้าน ด้วยท่าทางเชิดหน้าชูคอ ประดุจหงส์หลงฝูง ชาวบ้านที่กำลังนั่งขายผักขายปลา พอเห็นลำยองเดินมาต่างก็พากันหยุดกึก พวกมึงดูนั่น แม่นางงามตู้กระจกมาแล้วว่ะ ยายแม้นแม่ค้าขายกล้วยแค่กระซิบกระซาบ พลางเอามือปิดปากขำ ลำยองเดินผ่านแผงยายแม้น แล้วจีบปากจีบคอพูด ยายจ๊ะ วันนี้อากาศมันร้อนเป็นพิเศษนะ ยายไม่ต้องแปลกใจหรอก เป็นเพราะรัศมีผิวฉันมันแผ่ออกไปกระทบแสงแดดนะจ๊ะ ร้อนผิวฉันจริงๆเลย ยายแม้นกลั้นหัวเราะจนตัวสั่น จ้า อีลำยอง สวยจนแดดต้องก้มหัวให้เลยนะมึงเนี่ย ลำยองยิ้มจนเห็นฟันเยินที่ยื่นออกมาทักทายโลกก่อนใบหน้า แน่นอนจ้ะยาย ความสวยระดับฉันนี่มันเป็นภัยต่อสังคมจริงๆ ทันใดนั้น เสียงกระบวนกลองยาวแห่ขันหมากของไอ้ขวัญ หนุ่มหล่อประจำหมู่บ้านก็ดังใกล้เข้ามา ขบวนแห่ครึกครื้นมีทั้งเหล้าปลาและนางรำ ลำยองเห็นดังนั้นก็ตาโต พลางคิดเข้าข้างตัวเองว่าไอ้ขวัญมันต้องเสียดายหล่อนแน่ๆ ที่วันนี้มันต้องไปแต่งกับแม่มะลิ หล่อนรีบเดินไปยืนตระหง่านขวางหน้าขบวนแห่ จนนักดนตรีต้องหยุดชะงัก หยุดก่อนพี่ขวัญ ลำยองตะโกนลั่น พลางโพสท่าเท้าสะเอวบิดตัวจนกระดูกลั่น ไอ้ขวัญที่นั่งบนหลังม้าถึงกับผงะ มีอะไรเหรอลำยอง ขวางขบวนพี่ทำไมเนี่ย พี่จะรีบไปแห่ขันหมาก เดี๋ยวฤกษ์จะเคลื่อน ลำยองทำหน้าเศร้าสร้อยซึ้งกินใจพลางจ้องตาไอ้ขวัญ พี่ขวัญจ้า พี่ไม่ต้องมาแสร้งทำเป็นดีใจหรอก บัวรู้ว่าข้างในอกพี่มันกำลังร้องไห้โฮ พี่ต้องทนแต่งงานกับแม่มะลิที่สวยแบบพื้นๆ เพียงเพราะผู้ใหญ่จัดการให้ ทั้งที่ในใจพี่มีแต่ภาพความงามระดับนางฟ้าของฉันใช่ไหมล่ะจ๊ะ คนทั้งขบวนแห่เงียบกริบเหมือนป่าช้า ไอ้ขวัญทำหน้าเลิกลัก พูดอะไรของมึงวะลำยอง กูรักแม่มะลิด้วยใจจริง มึงเอาดอกไม้ที่หูออกก่อนเถอะ มันบังมิดหัวมึงแล้ว ลำยองสะบัดหน้าใส่ขบวนนางรำ ไม่ต้องมาเถียงจ้ะพี่ขวัญ ถ้าพี่เสียดายที่ไม่ได้ฉันเป็นเมีย พี่ก็ร้องไห้ออกมาเถอะพี่ อย่ามาฝืนยิ้มหลอกคนอื่นอยู่เลย เห็นพี่ทำหน้ามีความสุขแบบนี้ฉันยิ่งสงสาร พี่จะจำภาพฉันในชุดนี้ไว้จนวันตายก็ได้นะจ๊ะ ฉันอนุญาต ไอ้ด้วนที่ตามมาดูรีบวิ่งมาดึงแขนลำยอง ลำยอง กลับบ้านเถอะมึง เขาจะแห่ขันหมาก มึงมาทำบ้าอะไรตรงนี้ ลำยองสะบัดแขนไอ้ด้วนออก มึงอย่ามาขัดขวางความรักของพี่ขวัญที่มีต่อกูนะไอ้ด้วน ดูสิ พี่ขวัญเขาอึ้งจนพูดไม่ออกเลย เห็นไหมว่าความสวยกูทำคนเป็นบ้าได้ ไอ้ขวัญที่ทนไม่ไหวจึงตะโกนบอกคนคุมกลองยาว ตีกลองต่อไปเลยโว้ย เดินข้ามมันไปเลย เดี๋ยวเสียฤกษ์หมด ขบวนกลองยาวเริ่มบรรเลงต่อพร้อมกับเสียงโห่หิ้วที่ดังกว่าเดิม ชาวบ้านรอบข้างพากันขำ จนบางคนถึงกับลงไปดิ้นกับดิน โอ้ย อีลำยอง มึงมันสุดยอดจริงๆ สวยจนโจรยังไม่กล้าปล้น หน้ามึงมันของขลังชัดๆ ลำยองยิ้มรับคำชมเหล่านั้นอย่างภาคภูมิใจ หล่อนยืนโบกไม้โบกมือให้ขบวนขันหมากที่เดินผ่านไป ประดุจเป็นนางงามมาเยี่ยมราษฎร โชคดีนะจ๊ะพี่ขวัญ ชาติหน้าค่อยมาขอฉันใหม่นะ ชาตินี้ฉันสูงเกินที่พี่จะเอื้อมถึงจริงๆจ้า หล่อนพึมพำกับตัวเอง พลางลูบหน้ากราดของตัวเองอย่างเบามือ โดยไม่รู้เลยว่าที่คนเขาอึ้งและหัวเราะกันทั้งหมู่บ้านน่ะ ไม่ใช่เพราะเสน่ห์นางพญาหรอก แต่มันคือความตลกหลุดโลกที่หล่อนมโนขึ้นมาเองทั้งนั้น ท่ามกลางวิมานในกระจกทองเหลืองที่หล่อนสร้างไว้ ความจริงกับความฝันของอีลำยอง มันอยู่ห่างกันคนละซีกโลกจริงๆ
หลังจบคดีขวางขบวนขันหมาก ความมั่นหน้าของอีลำยองก็ยิ่งพุ่งทะยานสูงขึ้นไปอีก จนแทบจะทะลุยอดมะพร้าว หล่อนเดินป่าวประกาศไปทั่วหมู่บ้านทุ่งทุยลายว่า ขนาดหนุ่มหล่อยังไอขวัญยังอึ้งจนตัวแข็งเมื่อเจอความงามของหล่อนเข้าไป พวกมึงดูแม่มะลิลูกกำนันสิ ผิวขาวหยดย้อยหยาดฟ้ามาดินตรงไหนกันวะ ก็แค่ขาวกระดาษ สวยแบบพื้นๆ จืดชืดสู้เสน่ห์นางพญาที่มีเอกลักษณ์แบบกูไม่ได้สักนิด ลำยองพ่นน้ำหมาก พลางจีบปากจีบคอดูถูกสาวๆที่เดินผ่าน จนกระทั่งหล่อนตัดสินใจสร้างวีรกรรมครั้งใหญ่ด้วยการประกาศจัดงาน ประชันโฉมเดี่ยว ยอดบุปผาอาสาทที่ลานกว้างใต้ต้นข่อยท้ายหมู่บ้าน หล่อนนำเศษผ้าสีฉูดฉาดมาเย็บต่อกันเป็นชุดสบายยาวเฟื้อย ที่ดูแล้วเหมือนธงราวงานวัดเมื่อกว่าอาภรณ์นางฟ้า ไอ้ด้วนที่ทึ่งกลับจากไถนา แบกไถมาเห็นลำยองกำลังเอาดอกหญ้ามาถักเป็นมงกุฎสวมหัว ก็ถึงกับส่ายหัวด้วยความเวทนา ลำยองจ้าข้าว่าเจ้ากลับบ้านไปนอนพักผ่อนเถอะนะ แต่งตัวเหมือนลิเกหลงโรงแบบนี้ คนเขาขำกันจนปวดตับปวดไตหมดทั้งหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ ลำยองหันมาแยกเขี้ยวฟันเหยินใส่ไอ้ด้วนทันควัน มึงมันตาไม่ถึงไอ้ด้วน มึงมันพวกองุ่นเปรี้ยว เห็นกูสวยเกินเอื้อมแล้วมาทำเป็นพูดดี มึงคอยดูเถอะ วันนี้ชายหนุ่มทั้งทุ่งทุยลายจะต้องมาสยบแทบเท้ากู ว่าแล้วหล่อนก็คว้าอุ้งมือฟาดปากไอ้ด้วนไปหนึ่งที จนเสียงดังเพี้ย ปากมึงเนี่ยนะ ขัดลาภกูจริงๆ ไปไกลๆเลยไป อย่ามาทำกูเสียราศี พอถึงเวลาแดดร่มลมตก ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างพากันแห่มาที่ใต้ต้นข่อย ไม่ใช่มารอดูความงามหรอก แต่มาดูตัวตลกประจันหมู่บ้านจะแผลงฤทธิ์ต่างหาก ลำยองก้าวออกมาจากหลังพุ่มไม้ด้วยมาดนางพญา สบายผ้าขี้ริ้วยาวลากพื้นดินจนฝุ่นตลบ บนหัวมีมงกุฎดอกหญ้าเหี่ยวๆ ทัดอยู่เหนือดอกชบาแดงยักษ์ เอาละพวกมึงทั้งหลาย วันนี้กูจะร่ายรำท่า กินนรีร่อน วิชาลับที่นางฟ้าสอนกูมาในฝัน ใครบุญไม่ถึง ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด ลำยองเริ่มขยับกาย กางแขนกางขาทำท่าจะโบยบินพงาบพงาบเหมือนไก่โดนเชือด ท่ามกลางเสียงหวีดร้องและเสียงขำกลิ้งของชาวบ้าน โอ้ย มึงดูท่ารำมันสิ นั่นกินนรีหรือนกแร้งลงกินศพวะ ยายแม้นตะโกนถามพร้อมขำจนสำลักน้ำหมาก ลำยองไม่สนใจ หล่อนยิ่งรำยิ่งมันสะบัดสะบายกวัดแกว่งไปมา พลางหมุนตัวตื้อติ้วเพื่อจะโชว์ท่าไม้ตายร่อนหลงจอด แต่ทว่าในจังหวะที่หล่อนกำลังหมุนตัวด้วยความเร็วสูงนั้น ปลายสบายดันไปเกี่ยวเข้ากับรากไม้ใหญ่ใต้ต้นข่อย แถมเท้าที่สวมรองเท้าไม้ขีบ ดันเลื่อนไถลไปกับรากไม้หนา ว้าย ช่วยด้วย ลำยองร้องลั่น ร่างของหล่อนถลาพุ่งเหลาไปข้างหน้า เหมือนลูกธนูที่หลุดจากคันศร และที่ซวยกว่านั้น คือตรงหน้าดันมีกองมูลวาย หรือขี้ควายสดๆกองเบ้อเริ่ม ที่ไอ้จ่อยเพิ่งจูงควายมาถ่ายทิ้งไว้ แหมะ ใบหน้าของนางงามทุ่งทุยลาย ทิ่มจมลงไปในกองขี้ควายอย่างจัง จนขี้ควายกระเด็นกระจายเข้าปากเข้าจมูกเละเทะไปหมด ชาวบ้านที่มุงดูถึงกับเงียบกริบไปสามวินาที ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวจนป่าแตก ฮ่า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 มงกุฎดอกหญ้าจมกองขี้ควายแล้วเว้ย ไอ้ด้วนรีบวิ่งเข้าไปหาด้วยความตกใจ ลำยอง เจ็บตรงไหนไหมจ๊ะ ขี้ควายเต็มหน้าเลยมึง ไอ้ด้วนพยายามจะประคองหล่อนขึ้นมา แต่ลำยองกลับสะบัดตัวออกอย่างแรง หล่อนค่อยๆลุกขึ้นมายืนด้วยท่าทางเฉิดหน้าสูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ทั้งที่บนแก้มและปลายจมูก มีเศษขี้ควายเขียวๆติดอยู่เป็นก้อน หล่อนปัดสบายที่เลอะเทอะออก แล้วปลายตามองชาวบ้านด้วยสายตาหยิ่งยโส พวกมึงหัวเราะอะไรกันวะ นี่มันคือท่ากินนารีลงเล่นน้ำเว้ย เป็นศิลปะขั้นสูงที่นางฟ้าต้องสละตนลงสัมผัสผืนธรณี เพื่อให้ดินรับรู้ถึงความงามของกู พวกมึงน่ะมันพวกบัวใต้ตม บุญไม่ถึงเลยดูไม่เป็นกันสักคน ลำยองพ่นขี้ควายที่ติดอยู่ในร่องฟันออกมา แล้วเดินนวยนาดกลับเรือนไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้ชาวบ้านยืนงงเป็นไก่ตาแตกกับความมั่นหน้าข้ามโลกของหล่อน โธ่อีลำยอง หน้ามึงนี่มันยิ่งกว่าหนังแรดอีกนะเนี่ย ขี้ควายยังทำอะไรมึงไม่ได้เลยใหญ่แม้นตะโกนไล่หลังขำจนท้องคัดท้องแข็ง ส่วนไอ้ด้วนได้แต่เดินตามหลังไปห่างๆ พลางรำพึงในใจว่า ความงามน่ะข้าไม่เห็นหรอก แต่ความอึดและความหลงตัวเองของมึงเนี่ยลำยองเอ้ย กูยอมแพ้มึงจริงๆว่ะ กลิ่นขี้ควายที่โชยคลุ้งไปตามทางเดิน ไม่ได้ทำให้ลำยองรู้สึกเสียหน้าแม้แต่น้อย เพราะในหัวของหล่อนตอนนี้กำลังคิดแผนการใหญ่ที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งนางงามระดับพระนครที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในวันพรุ่งนี้
สายลมแล้งพัดพากลิ่นฝุ่นตลบอบอวนเข้ามาในหมู่บ้านทุ่งทุยลาย พร้อมกับการปรากฏตัวของชายแปลกหน้ามาดกะลั่น นามว่าไอ้กลิ้งพ่อค้าเร่ที่หากินบนความงนงายของคน ไอ้กลิ้งมันได้ยินกิตติศัพท์เรื่องความสวยมโนของอีลำยองมาตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้าน พอมันเห็นลำยองเดินเฉิดฉายด้วยชุดสบายขาดขาดทัดดอกชบาเหี่ยวเหี่ยวมันก็รู้ทันทีว่าเหยื่อรายนี้หวานหมู ไอ้กลิ้งแซงทำเป็นตะลึงจนทำของในมือหล่นพื้นก่อนจะโผล่เข้าไปกราบแทบเท้าลำยองกลางตลาด โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่ข้าหลงมาในแดนสวรรค์หรือไร ทำไมถึงมีนางอัปสรมาเดินนวยหน้าอยู่กลางฝุ่นดินแบบนี้ ลำยองชะงักกึก จีบปากจีบคอ พลางใช้มือลูบหน้ากระของตัวตัวเอง อ้าว ตานี่ตาถึงนี่จ๊ะ เห็นฉันเป็นนางฟ้าเชียวเหรอ ไอ้กลิ้งแซงทำตาปรอย ยิ่งกว่านางฟ้าอีกแม่คุณเอ๋ย ใบหน้าคมเข้ม ผมหยิกสลวยเป็นเอกลักษณ์แบบนี้แหละ ที่พระนครเขากำลังต้องการ ผมคือนักปั้นนางงามจากเมืองหลวงจ้ะแม่หญิง ผมอยากจะพาแม่หญิงไปประกวดนางงามสีสยามที่พระนครเหลือเกิน รับรองมงกุฎทองคำต้องตกเป็นของแม่หญิงแน่นอน
ลำยองหูผึ่งใจสั่นรัวราวกับกองเพล นางงามสีสยามเหรอจ๊ะ โอ้ย ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าหมู่บ้านทุยทุยนี่มันเล็กไปสำหรับความงามของฉัน แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะจ๊ะพี่ ไอ้กลิ้งทำท่าลำบากใจ โอ้ย การจะไปเป็นนางพญาได้ มันก็ต้องมีการเตรียมตัวจะไม่หญิง ผิวหน้าสวยๆแบบนี้ต้องใช้น้ำมันทาผิวเทวดาขวดละห้าบาท และต้องมีชุดผ้าแพรเลื่อมทองระดับชาววัง ซึ่งมันต้องใช้เงินทุนหนาหน่อยจ้ะ ลำยองที่บ้ายอจนหน้ามืดตามัว รีบวิ่งกลับเรือนไปรื้อเงินเก็บของพ่อแม่ใต้หมอนมาจนหมด แต่มันก็ยังไม่พอ หล่อนจึงเริ่มเดินสายขอยืมเงินคนทั้งหมู่บ้าน พลางยืดอกภูมิใจ ยายแม้นจ๊ะ ขอยืมเงินสักสองบาทสิจ๊ะ ฉันจะไปเป็นนางงามสีสยามแล้วนะจ๊ะยาย ต่อไปถ้าฉันได้เป็นคุณหญิงคุณนายในวัง อย่ามาหวังขอส่วนบุญ หรือมาเกาะชายสบายฉันเชียวนะ ยายแม้นมองหน้าลำยองแล้วถอนหายใจ อีลำยองเอ้ย มึงโดนเขาหลอกแล้วมั้ง หน้ามึงเนี่ยนะจะไปเป็นนางงาม พ่อค้าคนนั้นมันกระล่อนจะตาย มึงไม่รู้เหรอ ลำยองถลึงตาใส่ ยายมันอิจฉาฉันนะสิ ใครๆเขาก็เห็นว่าฉันสวยระดับโลก มีแต่พวกมึงนี่แหละที่ตาทัว หล่อนเดินหนีไปหาไอ้ด้วนที่กำลังจูงควายกลับจากนา ไอ้ด้วน ขอยืมเงินหน่อยสิ มึงมีเท่าไหร่เอามาให้หมด กูจะไปคว้ามงกุฎที่พระนครแล้วนะจ๊ะ ไอ้ด้วนทำหน้าเหยเก ลำยองจ๊ะ พี่กลิ้งเขาร้ายนะมึง อย่าเอาเงินไปทิ้งเลย อยู่บ้านทำนาคู่กับพี่เหอะนะ ลำยองตบไหล่ไอ้ด้วนดังปึก มึงมันคนละชั้นกับกูไอ้ด้วน คนจะโกอินเตอร์มึงอย่ามาขวาง เมื่อเงินยังไม่พอตามที่ไอ้กลิ้งเรียกรับ ลำยองก็ตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด หล่อนแอบจูงไอ้ทุย ควายคู่ใจของพ่อที่ใช้ไถนาเลี้ยงชีพมาทั้งชีวิต ไปขายให้โรงฆ่าสัตว์ท้ายหมู่บ้าน เพื่อแลกเงินก้อนโตส่งให้ไอ้กลิ้ง นี่จ้ะพี่กลิ้ง เงินค่าชุดค่าเครื่องสำอางเทวดาของฉัน พาฉันไปพระนครเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ ไอ้กลิ้งตาเป็นประกายเมื่อเห็นเงินก้อนใหญ่ ได้เลยจ้ะแม่หญิงลำยอง เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ พรุ่งนี้เช้ามืด ผมจะเอารถม้าคันทองมารับแม่หญิงถึงหน้าบ้าน เราจะไปประกาศศักดาความงามให้โลกตะลึงกันจ้ะ ลำยองฝันหวานถึงภาพตัวเองนั่งบนรถม้า มีบริวารห้อมล้อม หล่อนเดินกลับเรือนพลางหัวเราะร่า ไม่ได้เสียดายควายของพ่อแม้แต่นิดเดียว พรุ่งนี้แล้วสินะ อีลำยองจะไปเป็นนางพญา ส่วนพวกทุ่งทุยลายก็ดักดานอยู่กับโคลนตมต่อไปเถอะโว้ย หล่อนรำพึงกับกระจกทองเหลือง พลางทาปากแดงเพิ่มอีกสามชั้น โดยหารู้ไม่ว่าไอ้กลิ้งมันกำลังเตรียมห่อข้าวของหนีไปตั้งแต่น้ำค้างยังไม่ตกดิน และไอ้ทุยควายของพ่อก็กำลังถูกลากไปสู่จุดจบ เพราะความหลงระเริงในวิมานลวงตาของลูกสาวจอมโวคนนี้นี่เอง ความหยิ่งผยองของลำยองกำลังจะพาหล่อนไปสู่ก้นบึงของความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เช้ามืดวันนัดหมาย ลำยองตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่พองโตยิ่งกว่าทุกวัน หล่อนประโคมเครื่องสำอางลงบนหน้าจนหนาเตอะ ปากแดงแปรดทัดดอกชบาที่เพิ่งเก็บมาใหม่สดๆ หิ้วย่ามที่บรรจุเสื้อผ้าแพรพันชุดเก่ง มารอไอ้กลิ้งอยู่ที่ใต้ต้นโพใหญ่ทางเข้าหมู่บ้าน ตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันจะตื่น พี่กลิ้งนะพี่กลิ้ง บอกจะมารับแต่เช้ามืด ป่านนี้ยังไม่มาอีก สงสัยรถม้าคันทองจะคันใหญ่เกินไป เลยเข้าซอยลำบาก หล่อนพึมพำพลางจัดแจงท่าทางให้นั่งหลังตรงที่สุดเพื่อรอรับเกียรติยศ เวลาผ่านไปจนตะวันขึ้นตรงหัว แดดเปรี้ยงเริ่มแผดเผาจนเหงื่อการไหลหยดย้อยลงมาผสมกับแป้ง และฉาดที่ทาไว้จนเริ่มเละเทะ แต่ลำยองก็ยังไม่ละความพยายาม จนกระทั่งตะวันเริ่มจะตกดิน ความเงียบสงัดของถนนสายเข้าหมู่บ้าน เริ่มทำให้หล่อนใจเสีย ไอ้ด้วนที่แอบดูอยู่ห่างๆ เดินเข้ามาหาด้วยสายตาที่เป็นกังวล ลำยองจ๊ะ เขาว่ามันมืดแล้วนะ ไอ้กลิ้งมันไม่มาหรอกมึง กลับบ้านเถอะนะจ๊ะ พ่อมึงเรียกหาจนเสียงหลงแล้ว ลำยองถลึงตาใส่ ทั้งที่ขอบตาดำปึ๊ด เพราะเขม่าที่ทาไว้เริ่มละลาย มึงหุบปากไปเลยไอ้ด้วน พี่กลิ้งเขาเป็นคนมีเกียรติ เขาต้องมาสิ เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุกลางทางก็ได้ ทันใดนั้นยายแม้นและชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกลำยองด่าทอไว้ ก็เดินกรูเข้ามาสมน้ำหน้า อ้าว นึกว่าป่านนี้ไปนั่งกินข้าวแช่อยู่ในวังพระนครแล้วซะอีก ที่ไหนได้ยังนั่งตากยุงอยู่ใต้ต้นโพอยู่อีกเหรออีลำยอง ยายแม้นหัวเราะร่าสะใจ เป็นไงละมึง เงินห้าบาทสิบบาทที่ขอยืมพวกกูไป ไอ้กลิ้งมันเชิดหนีหายเข้ากลีบเมฆไปแล้วโว้ย ควายพ่อมึงก็โดนขาย เงินพ่อมึงก็เกลี้ยงกระเป๋า มึงมันโง่ซ้ำโง่ซ้อนจริงๆ ลำยองพยายามจะเถียง ไม่จริง พวกมึงมันขี้อิจฉา พี่กลิ้งเขาไม่ทำแบบนั้น แต่พอเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของชาวบ้านดังระงมขึ้นเรื่อยๆ พร้อมคำด่าว่า นางงามพระนครกบาลโตกองขี้ควาย ความจริงก็เริ่มกระแทกหน้าลำยองอย่างแรง หล่อนเสียหน้าอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ลำยองตัดสินใจหิ้วย่าม วิ่งหนีฝ่าวงล้อมชาวบ้านออกไปทางหนองน้ำท้ายหมู่บ้าน โดยหัวใจที่แตกสลาย หล่อนวิ่งมาหยุดอยู่ริมหนองน้ำที่เงียบสงัด แสงจันทร์รำไรสะท้อนผิวน้ำนิ่ง ลำยองทรุดตัวลงคุกเข่าร้องไห้โฮออกมาด้วยความอัดอั้น ทำไม ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ พี่กลิ้งใจร้ายที่สุด หล่อนก้มหน้าลงจะวักน้ำล้างหน้า แต่แล้วก็ต้องชะงักกึกเมื่อเห็นเงาสะท้อนในน้ำชัดๆ เป็นครั้งแรกที่ไม่มีคำยอของใครมาบดบัง แสงจันทร์เผยให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ปากแดงเลอะเทอะไปถึงแก้ม ตาโหดำปึ๊ดเป็นปื้น ผมหยิกขอดเหมือนพยาธิ และฟันที่ยื่นยาวออกมาจนดูน่าเกลียดน่ากลัว นี่เหรอ นี่เหรอคนที่กูคิดว่าสวยนักสวยหนา ลำยองพึมพำคลางสะอื้นไห้ หล่อนเห็นความจริงที่โหดร้ายว่าที่ผ่านมาหล่อนคือตัวตลกที่หลอกตัวเองไปวันๆ อีหน้าผี มึงหลอกกูมาตลอด ลำยองตะโกนด่าเงาตัวเองในน้ำด้วยความคุ้มคลั่ง หล่อนคว้าก้อนหินใหญ่ขว้างใส่เงานั้นจนผิวน้ำแตกกระจาย กูเกลียดมึง อีลำยองอีโง่ มึงทำให้พ่อแม่ลำบาก มึงทำให้ควายโดนฆ่า มึงมันกาลกินี หล่อนร้องไห้จนตัวสั่นเทา ความอับอายที่ถูกชาวบ้านตราหน้า และความผิดบาปที่ทำไว้กับครอบครัวมันหนักอึ้งเกินจะแบกรับ หล่อนมองไปที่กิ่งไม้ใหญ่ที่ยื่นออกมาเหนือหนองน้ำ พลางแกะผ้าสบายออกจากตัว อยู่ไปก็อายเขา ตายเสียดีกว่าอีลำยองเอ้ย จะได้ไม่ต้องมีใครมาหัวเราะเยาะมึงอีก หล่อนเริ่มผูกผ้าสบายเป็นบ่วงเตรียมจะปลิดชีพตัวเองทิ้ง ท่ามกลางเสียงลมพัดหวิว ที่ดูเหมือนจะซ้ำเติมความโง่เขลาของหล่อนในค่ำคืนที่กระจกแห่งความมโน แตกสลายลงไม่มีชิ้นดี ไม่เหลือแล้วนางงามสีสยาม มีแต่อีลำยองขี้เหร่ที่อยากจะมุดดินตายไปให้พ้นๆจากโลกที่ความจริงช่างโหดร้ายเหลือเกิน ในขณะที่บ่วงผ้าสบายกำลังจะรัดลำคอ ลมหายใจแห่งความตายใกล้เข้ามาทุกที ทันใดนั้น มือหนาหยาบกร้านของใครคนหนึ่ง ก็กระชากตัวลำยองลงมาจนล้มกลิ้งลงบนหญ้าคาข้างหนองน้ำ ลำยอง มึงทำบ้าอะไรของมึงวะ ไอ้ด้วนตะโกนก้อง เสียงของมันสั่นเครือด้วยความตกใจและโมโห ลำยองนอนแผ่หราสะอื้นไห้จนตัวโยน ปล่อยกูไอ้ด้วน มึงจะมาช่วยกูทำไม ให้กูตายไปเหอะ กูอายเขาจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว เงินพ่อควายพ่อกูก็ผลาญจนเกลี้ยง หน้าตากูก็ทุเรศทุรังแบบนี้ อยู่ไปคนเขาก็หัวเราะเยาะกูยันลูกบวช ไอ้ด้วนขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆ มันใช้ชายแขนเสื้อที่เลอะโคลน ค่อยๆ เช็ดคราบน้ำตาและฉาดสีแดงที่เลอะเต็มหน้าลำยองอย่างเบามือ ลำยองจ๊ะ มึงฟังพี่นะ จะสวยจะขี้เหร่มันก็คนเหมือนกันว่ะ ความงามที่มึงมโนขึ้นมามันก็แค่เปลือก แต่พี่รักที่เจ้าเป็นเจ้า รักมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ไม่ได้รักที่เจ้าต้องสวยเหมือนใครที่ไหนเลยนะจ๊ะ ลำยองนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองหน้าไอ้ด้วนผ่านม่านน้ำตา มึงพูดจริงเหรอด้วน หน้ากูผีหลอกขนาดนี้ มึงยังจะรักกูอีกเหรอ ไอ้ด้วนยิ้มซื่อๆ จริงจ้ะ มึงเลิกหลอกตัวเองแล้วมาเริ่มกันใหม่เถอะนะ เงินที่มึงติดเขาไว้ พี่จะช่วยมึงทำนาหามาใช้คืนเขาเอง มึงกลับไปล้างหน้าล้างตา แล้วเป็นลำยองคนเดิมเถอะจ้ะ คำพูดของไอ้ด้วนเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจที่แห้งผาก ลำยองตัดสินใจก้มลงวักน้ำในหมองล้างเครื่องสำอางหนาเติกออกจนเกลี้ยง หล่อนตัดผมที่เคยหยิกขอดรุงรังให้สั้นลงเป็นระเบียบ ทิ้งดอกชบาและมงกุฎดอกหญ้าลงน้ำไปเสีย วันรุ่งขึ้น ลำยองไม่ได้เดินเชิดหน้าจีบปากจีบคออีกต่อไป หล่อนสวมเสื้อหม้อหอมเก่าๆ นุ่งสรง แบกจอบลงนาไปกับไอ้ด้วน ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของชาวบ้านทุ่งทุยลาย อ้าว อีลำยอง วันนี้ไม่ไปพระนครแล้วเหรอวะ ยายแม้นตะโกนทักจากแผงขายของ ลำยองหยุดเดินแล้วยกมือไหว้พระน้อม ไม่ไปแล้วจ้ะยาย ฉันโง่เองที่หลงเชื่อคำลวง เงินที่ฉันยืมยายไว้ ฉันจะขยันทำนาหามาใช้คืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยนะจ๊ะ ยายอย่าเพิ่งแช่งฉันนะ ยายแม้นถึงกับอ้าปากค้าง เออเออ ถ้ามึงคิดได้แบบนี้ข้าก็อโหสิกรรมให้มึงว่ะลำยอง เวลาผ่านไปหลายปี ลำยองกลายเป็นคนใหม่ที่ขยันขันแข็ง หล่อนเปลี่ยนจากคนคุยโวมาเป็นแม่ค้าขายผักและขนมจีนอารมณ์ดี ที่ใครเห็นก็ต้องแวะทักทาย เพราะหล่อนชอบเล่าเรื่องตลกๆ คอยปล่อยมุกจิกกัดตัวเอง ให้ชาวบ้านได้หัวเราะกันอย่างมีความสุข ใครที่เดือดร้อน ลำยองก็เข้าไปช่วยเหลือก่อนใครเพื่อน จนความขี้เหร่ที่เคยถูกล้อเลียน กลับกลายเป็นเอกลักษณ์ที่น่าเอ็นดู ลำยองจ๊ะ วันนี้ดูผ่องใสจัง หรือว่าแอบไปใช้เครื่องสำอางเทวดาของไอ้กลิ้งมันอีกแล้ว ไอ้ขวัญที่จูงเมียมาซื้อของแกล้งเย้า ลำยองหัวเราะร่าจนเห็นฟันเย็นคู่ใจ โถพี่ขวัญ อย่าไปขุดเรื่องเก่ามาล้อเลยจ้ะ ตอนนี้ฉันมีแค่น้ำมันพรายความขยันเท่านั้นละจ้ะที่ทาหน้าอยู่ ในที่สุดลำยองก็ได้แต่งงานกับไอ้ด้วน ทั้งคู่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ในกระท่อมหลังเดิมที่สะอาดสะอ้าน วันหนึ่ง ขณะที่ลำยองกำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นโพที่เคยมานั่งรอรถม้ายายแม้นเดินผ่านมาแล้วทักขึ้นว่า ลำยองเอ้ย กูสังเกตมาพักใหญ่แล้วนะ มึงดูสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยว่ะ หรือว่ามึงไปได้ยาดีที่ไหนมา ลำยองยิ้มกว้างอย่างมีความสุข มองไปทางไอ้ด้วนที่กำลังไถนาอยู่ไกลๆ สวยไม่สวยไม่รู้จ้ะ รู้แต่ว่าตอนนี้ใจฉันอิ่มข้าว อิ่มรัก มากกว่าอิ่มคำชมลวงๆแล้วจ้ะ ความสวยที่หน้าตามันอยู่นานแค่ไหนกันเชียว สู้ความดีที่ทำแล้วคนไม่รังเกียจมันดีกว่าเยอะจ้ะยาย เรื่องราวของลำยองกลายเป็นตำนานบทใหม่ของหมู่บ้านทุ่งทุยลาย จากหญิงสาวที่คนเคยขำจนปวดตับ กลายเป็นผู้หญิงที่คนทั้งหมู่บ้านให้เกียรติและรักใคร่ ชาวบ้านต่างสอนลูกหลานสืบต่อกันมาว่า หน้าตาสวยได้แค่ตา แต่ใจดีงามสวยได้ยันชาติหน้า เหมือนอย่างลำยองยอดบุปผาใจงามของทุ่งทุยลาย ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในกระจกทองเหลือง แต่มันอยู่ในน้ำใจและการกระทำที่มีให้คนรอบข้างต่างหาก และชีวิตที่เรียบง่ายเคียงข้างคนที่รักเธออย่างไอ้ด้วนนี่แหละ คือมงกุฎที่ล้ำค่ากว่ามงกุฎนางงามพระนครที่หล่อนเคยฝันถึงหลายเท่านัก